สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ YouTube ช่องแอด Pipatcar นะคะ วันนี้มารีวิวรถใหม่ที่ต้องรีวิวนะ เพิ่งเข้ามาเมื่อ 2 วันก่อน ย้ำนะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ สภาพเป็นแบบนี้เลยดูกันเลยไม่ต้องอะไรกันมากมายนะคะ กับ Isuzu D-Max All New Cab นะคะ 1.9 Hi-Lander นะคะ ปี 2021 คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับถ้าเกิดว่า เนี่ยนะ ประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปีตกเฉลี่ยปีละ 10,000 กิโล ถือว่าเป็นกระบะที่ใช้น้อยมากๆนะคะ ป้ายแดงเท่าไหร่ ป้ายแดงนะคะ รุ่นนี้แบบนี้นะ มูลค่า 788,000 บาทนะจ๊ะ แต่สำหรับเราเนี่ยนะ ขายเพียงประมาณ ไม่ประมาณประมาณทำไม ขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองนะ คันนี้นะ Z นะ Hi-Lander Z นะ ขาย 499,000 บาทนะจ๊ะ ก็คือลดไปเกือบประมาณ 300,000 เลยนะ เกือบประมาณ 300,000 มาจัดมาจองกันไปสภาพสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันนะคะ สีเป็นสีแบบยอดนิยมนะคะณตอนนี้นะ สีเทาแลมโบ จริงๆ มันเป็นเทาแลมโบนะ แต่เนื่องจากแสงเริ่มโพเพแล้วนะอ่ะมาดูกัน ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะ สวยๆนะ มีโอ้โห ตัดหมอกนะ เอาไปเลย 2 ดวงนะ โอเค ไปต่อกันเร็วๆเลยนะ แม็กนะคะเป็นลาย TE 37 SUV นะคะ เป็นก้านยกนะ ยางขอบ 18 นะ 18 แล้วก็ ไฟหูกระจกนะจ๊ะ บันไดสวยๆ มาจากศูนย์เลย นะคะอ่ะมาดูกันต่อเลย ซุ้มล้อเป็นยังไงพี่บอย ซุ้มล้อสวยงามนะจ๊ะ สวยงามไม่มีสนิมไม่มีโคลนไม่มีฝุ่นดินแดงนะคะ มาดูกันที่กระบะท้ายค่ะ อ่ะตัวนี้นะเห็นไหมคะ D-Max แล้วก็เป็น Z นะคะ DDI นะคะ 1.9 Blue Power นะอ่ะไฟท้าย เขาเรียกว่าอะไรนะกันชน เสริมมาให้เรียบร้อยมีกล้องมองหลังนะคะ มาจากศูนย์อ่ะเรามาโอ้โหมันสูงจริงๆนะ โคตรสูงอ่ะมาดูกันว่า ท้ายสภาพเป็นยังไง เป็นไงล่ะแม็กไลเนอร์สภาพโคตรดีโคตรดีนะ นี่ดูเลยน็อตไม่มีการแกะไม่มีการอะไรใดๆนะคะ เดิมๆคลิกคลิกจากโรงงานนะ ดูสิสภาพท้ายกับแม็กไลเนอร์สวยงามมากๆแม็กไลเนอร์ที่แทบจะเป็นไม่ได้ทุกของเลยมึงเนี่ย คงแบบ ตั้งแต่ออกจากศูนย์มาก็มีอาจจะมีทุกบ้างนะเบาๆไม่มีร่องรอยขีดข่วนการใช้งานใดๆเลยนะคะสำหรับ ต้องมี มันหนักมันหนักอะไปต่อกันเลยค่ะกับด้านขวานะซุ้มล้อด้านขวาหลังเป็นยังไงสวยสะอาดนะสวยสะอาด อ่ะโอเค ตามกันมาต่อที่ซุ้มล้อด้านหน้าเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตามตะเข็บตามน็อตภายในอะไรใดๆกันนะ อ่ะ โอเค มาดูกันที่ภายในนะเริ่มจากแผงประตูก่อนนะแผงประตูก็มีความแบบหรูหราขึ้นมาระดับหนึ่งแตกต่างจากรถกระบะที่เป็น ตัวมาตรฐานทั่วไปนะคะตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก PV ธรรมดาเนอะ PV เขาเรียกว่า PV ป่ะ ไม่รู้อะแล้วก็มีการบุหนังนะเดินด้ายขาวนะจ๊ะบุหนังให้เกิดความมิติดูหรูหรามากขึ้นนะแล้วก็กระจกเป็นออโต้นะไอหูปรับไฟฟ้าแล้วนะสองข้างพับกระจกไฟฟ้าได้นะคะอ่ะเรามาดูตามตะเข็บต่างๆนานาการพี่บอยมุดเข้าไปเลยค่ะเดิมเดิมทุกเม็ดจากโรงงานไม่มีแกะไม่มีขันนะจ๊ะสวยงามมากคันนี้ ไล่กันมาเลยฝั่งนี้ค่ะ นี่ น็อตทุกอย่างจากโรงงานนะไม่เนี่ยสวยงามมากไม่มีการแกะไม่มีการขันนะ ชัดคม นะคะชัดคมมาร์คโรงงานนี่ไม่มีรอยแกะรอยขันนะสติกเกอร์ยังดีอยู่นะ ไปดูฝั่งนู้นกันต่อเลยค่ะ อ่ะตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นมีความตู้เย็นดูกันเลย เม็ด น็อตกลมๆคมๆนะไม่มีการงัดแงะแกะเกาใดๆนะคะมาร์กโรงงานสียังอยู่ชัดดีนะคะ ตามกันมาฝั่งนี้เลยค่ะพี่บอยซูมกันให้เห็นกันทุกเม็ดกันไปเลย นะจ๊ะ อ๋อตะกี้ลืม present ตรงนี้พี่บอยก็คือไอ้ตรงเนี้ยมีความแบบสีดำ piano black นะ เพิ่มความหรูหรานอกเหนือจากตรงนี้นะ นอกเหนือจากหนังที่ตัดเย็บขึ้นมาเสริมขึ้นมานะ มีความ piano black ตรงนี้ด้วยนะ หรูหรากันไปอีกนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เราไปดูฟังก์ชันกันภายในกันต่อว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ โอ้โห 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 มันดูดีนะ อันนี้ไงเลขไมล์ 31,000โอ้ย เสียงดังไปอีก อ่ะ 30,000นี่เห็นไหม 31,000 440 หายไปแล้ว เนี่ยเนื่องความที่เขาเป็นตัวท็อปเนอะในZ อ่ะ มันก็จะมีความหรูหราพวงมาลัยหุ้มหนังมาแล้วนะ แล้วก็มาเป็น multifunction สองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการขับขี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับ entertainment เนาะ นี่ พวงมาลัยมีก้านมีความสปอร์ตอ่ะ ลดลงมาก่อน มีความก้านสปอร์ตนะ สวยงามนะ แล้วก็ย้ำนะ อันเนี้ยเป็นสภาพที่ เข้าเมื่อ2 วันที่แล้ว ดูได้เลย <laughs> จะมีความตรงนี้ยังไม่ได้ clean เลย แต่เดี๋ยวเราอยาก clean อ่ะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เอาออกไปได้นะ อ่ะ อันนี้มีไฟด้วยแต่งหน้ากันไป จะต้องมีสองฝั่งนะ ถ้าเป็นตัวท็อป นะจ๊ะ คราวนี้หญิงอ้อไม่มีปัญหากับตรงนี้นะ ทุกที่จะมีปัญหากล้องเก็บแว่นนะ กล้องใส่พระ ไม่ใช่กล้องใส่พระ <laughs> ที่เก็บพระจริงๆมันไม่ใช่หรอก แต่ว่าคนเขาเก็บพระกัน อ่ะนะ โหดีอ่ะ ต่อเชื่อม Android Bluetooth ใดๆได้นะ มี USB มี Android มี Apple CarPlay เนอะ อ่ะ แต่เรายังไม่ได้เชื่อมไง เรายังไม่ได้เชื่อมโทรศัพท์นะ สวยงามนะ
กล้องหลังมีกล้องหลัง
แล้วก็ กล้องหลังอามีไหนถอยกันหน่อย แล้วทำไมเราไม่เปิดแอร์กันจ๊ะ เปิดแอร์สิ อ่ะ ปิดก็ไม่ได้ เพราะไอประตูหลังไม่ได้ปิด อ่ะ นี่คือเขาถอยยังหรือต้องยก อ่ะ นี่ชัดนะจ๊ะ ชัดนะจ๊ะ เนื่องจากเขาเป็นกล้องศูนย์ไง มันก็จะไม่มีความขุ่นมัวอะไรใดๆ กล้องศูนย์ส่วนใหญ่ก็จะชัดเนาะ อ่ะ เนี่ยแหละก็จะเป็นมุมมองนะ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวว่า เอ๊ะ เป็นกระบะ โดยเฉพาะมือใหม่หรือผู้หญิงนะ กะระยะยากอะไรใดๆ ไม่ต้องกลัวมีกล้องมองหลังให้นะ ถ่ายไม่บูวีแน่นอนนะจ๊ะ ดีงามมากๆเลยคันนี้ถือว่าเป็นกระบะที่สวยมากๆนะ อันนี้คือสภาพเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่ล้างปัดเป่าเล็กน้อย แล้วก็เอามาตั้งขายได้เลย เพื่อนๆลองมาดูได้เลย เบาะอะไรนะ เบาะเป็นเบาะหนังใช่ ใช่ ดูตารางหมากรุกที่เจ้าของเก่าแถมมาให้นะจ๊ะ คือคันนี้น่าจะเป็นรถที่ไม่ใช่เพื่อการพาณิชย์นะ น่าจะเป็นแบบเจ้าของเก่าใช้เป็นบุคคลน่ะ สภาพมันเลยดูใหม่ขนาดนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ สภาพแบบนี้ปี 2021 ไมล์เพียง 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ขายเพียง 499,000 นะ ป้ายแดงนี่ 788 นะ บวกลบคูณหารกันเองท่านี้ใครมี คือโหมันถูกเกือบ 300,000 อะถูกกันเกือบ 300,000 อะต่อให้จะดอกเบี้ยถูกกว่า แต่ไม่ถูกหรอก คือตอนนี้ดอกเบี้ยรถมือสองอะ ตะกี้อ้อมพูดหมายถึงเปรียบเทียบป้ายแดงกับมือสองเนอะก็คือไม่ได้ต่างกันอะไรเท่าไหร่เนอะอันเนี้ยรายได้ถึงประมาณ 18,000 19,000 ฟรีดาวได้เลยนะ ฟรีดาวได้เลยนะ ไม่มีปัญหาเลยนะ เพราะว่าฟรีดาวผ่อนเพียงประมาณ 8,000 กว่าบาท 9,000 เท่านั้นเองนะ 8,000 กว่าบาท 9,000 ใครมีเครดิตดีตรงอะไรใดๆทกยกหูยกทกว่ะยกหูโทรหา มันจะรีบพูดไง ยกหูโทรหากลายเป็นทกอ่ะว่ากันไป ใครเครดิตดีตรงอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษให้ทางร้านนำเสนอให้ ทักเข้ามาโทรเข้ามานะ เบอร์อะไรคะพี่บอย 080 164 5565 โทรมาโทรมา หรือ add โอ๊ยอะไรนะคะฮะอ๋อฉันจะปิดแล้วว่าฉันไม่โชว์ห้องเครื่องว่ะ เดี๋ยวโชว์ห้องเครื่องนะ แต่ปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็อะไรนะ หรือ add ไลน์กันเข้ามานะ @พิพัฒน์รถบ้านจะขึ้น QR code ให้ยิงมาเลยนะจ๊ะอ่ะไปดูห้องเครื่องกันต่อ เกือบลืม คือด้วยความมันใหม่มากจนไม่อยากพูดอะไรเยอะไงดูด้วยสายตากันเองนะ เนี่ยน็อตไม่ขยับไม่มีการแกะนะคะร่องรอย แก้ม ดูสิ ดูเอาเอง ดูเอาเอง โอ้โห มันใหม่จริงๆอ่ะ คุณผู้ชม จริงไหมพี่บอย โคตรโคตรอ่ะ โคตรโคตรอ่ะ ใครได้ไปอ่ะโคตรคุ้มมากเลยนะ บอกเลยนะ ขายถูกเราขายถูกมาก ขายถูกที่สุด ใช่มือสองป้ายแดงจริงๆ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 300,000 อ่ะ คิดกันเอาเองนะ รีบๆมาเอากันไปนะ ใครเห็นก่อนโชคดีก่อนเลยนะสำหรับคันเนี้ย ใครเห็นก่อนแล้วใครเป็นแฟนสาวกอีซูซุอยู่แล้วอะอยากได้มานานแล้วรีบสอยกันไปเลยนะจ๊ะ กับคันนี้นะ Isuzu D-Max All New นะ 1.9 Hi-Lander Z นะจ๊ะ สภาพโคตรดี โอเค
Wow.
วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการรับชมนะคะ ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ คนตัดดิวก็จะล็อกอยู่แล้ว แต่ไม่ได้เราจะต้องรีวิวกันรัวๆรัวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคันไหน เดี๋ยวมารับชมกันต่อค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ